แต่ข้อเสียก็คล้ายๆจูเนียร์เรื่องแบบเรื่องภาษาครับ
วิธีการเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นยังไง
ไปเลย
เราทำได้ไหมตอนนี้มี N ไหม
ตอน
เจ แอล พี ที ค่าใช้จ่ายในการอยู่ที่ญี่ปุ่นสวัสดีครับทุกคนมาเมื่อนะครับผมตอนนี้นะครับมาเมื่ออยู่ที่ไทย Festival in ซากะสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวเอง
ชื่อจูเนียร์ครับเออเรียนอยู่
จูเนียร์
kyushu ไดกาคุนะครับ ปีสาม
อ๋อโม kyushu ใช่ไหม
เออเรียน ใช่ใช่มอ kyushu
อืม
เรียนเออวิศวะโยธาครับผม
โอ้โหสุดยอดมากอ่า
ครับผมชื่อวินครับเรียนที่เดียวกันที่ kyushu ครับแล้วก็เรียนวิศวะคอมครับปีปีสาม
อ่าฮะ โอ้วิศวคมพี่สามด้วยโอ้งั้นก็อยู่ญี่ปุ่นปีที่สี่
ครับผม
ก็ปีที่สี่เออวะลืมใช่ปีสี่
เอยปีที่สี่
ปีที่แล้วปีที่สี่
<laughs> แล้วปีที่สาม
ใช่ใช่แต่ผมปีที่สามใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ปีที่เท่าไหร่นะประมาณยี่สิบแปดนะครับ
<laughs>
<laughs> นะครับผมอยู่ญี่ปุ่นสี่ปีสามปีนะมีประสบการณ์ในการอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นพอสมควรแล้วเนาะอยากจะถามว่านะการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นเป็นนักศึกษาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เป็นยังไงบ้างจูเนียร์
โอเคอ่าสำหรับผมก็มาเรียนที่นี่คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เรียนแบบภาคญี่ปุ่นไม่เรียนไม่ได้เรียนคอร์สทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
ผมเรียนคอร์สอินเตอร์เพราะฉะนั้นอ่ะคาบทุกอย่างเนี่ยจะถูกจะถูกแบบว่าสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษจะมีแบบอาจารย์แบบนานาชาติมาสอนเรา
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็แบบข้อดีก็คือเราก็ไม่ต้องปวดหัวในการแบบว่าพยายามฟังญี่ปุ่นให้ได้เพื่อที่จะแบบ
อืมอืมอืม
แล้วโดยเฉพาะยิ่งแบบเรียนวิศวะอย่างเงี้ยแล้วภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะก็คือก็คือขี้เกียจอ่านหนังสืออะไรยอมยอมรับเลย
เออ ตรงตัวตรงตัว
<laughs> นั่นแหละแต่ว่า
อืม
ก็เรียนภาษาอังกฤษก็แบบสบายใจก็คือเรียนรู้เรื่องเรียนง่ายไม่ไม่ได้ง่ายก็คือเข้าใจง่ายแต่ว่าก็ต้องไปทำความเข้าใจเองแต่ข้อเสียก็คือพอมันเป็นคอร์สอินเตอร์เนี่ยมันก็จะแบบอยู่แต่กับพวกเพื่อนอินเตอร์อะแล้วแล้วพออยู่แต่พวกอินเตอร์ปุ๊บมันก็ไม่ได้เจอคนญี่ปุ่นอะข้างนอกข้างนอกเขาก็เจอแบบอ๋อแบบว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันอินเตอร์นี่หว่าอะแล้วก็เดินสวนกันไม่ไม่รู้จักกันอะไรอย่างงี้ไม่ได้คุยกันซึ่งพอผมอยู่กับคนอินเตอร์ปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้ภาษาอังกฤษกันมันมากเลยครับ
อืม อืมอืมอืม อืม อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็แบบว่าเออรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจที่แบบว่าภาษาญี่ปุ่นเราไม่ได้ไม่ได้แบบพัฒนาเท่าไหร่แต่ว่าก็ก็ยอมก็รู้ว่าทำไม
อ๋อ
<laughs> ประมาณนี้
อ๋อเข้าใจแล้วอ่ะวินล่ะ
ครับ อ่าส่วนข้อดีก็คือแบบผมว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่น่าอยู่มากมีพวกแบบ transportation หรือว่าแบบอาหารการกินส่วนตัวผมชอบมากแต่ข้อเสียก็คล้ายๆจูเนียร์เรื่องแบบเรื่องภาษาครับก็คืออ่าถ้าเกิดพูดภาษาญี่ปุ่นไม่คล่องหรือว่าไม่ได้เนี่ยมันก็จะการเข้าสังคมกับคนญี่ปุ่นอ่ะก็จะน้อยมากก็แบบจะยากมากๆใช่เพราะว่าแบบคนญี่ปุ่นเขาก็
อ่าอ่าฮะ อืมอืมอืม ยากเหรอ
เขาก็พูดอังกฤษไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็แบบ
เออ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 
พอเขาพูดไม่ได้เขาก็ไม่ค่อยอยากพูดแล้วส่วนใหญ่คือเราก็ต้องเป็นแบบไปพูดญี่ปุ่นกับเขาซึ่งถ้าเราไม่คล่องมันก็จะยากนิดนึงการ make friend หรือการแบบสร้างสังคมไม่นี่เพราะฉะนั้นข้อเสียก็คือแบบ
อื ม
สังคมจะแคบมากๆสังคมส่วนใหญ่ถ้าพูดญี่ปุ่นไม่ได้สังคมจะมีแค่ชาวต่างชาติเท่านั้น
อืม
ประมาณนั้นใช่
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อแล้วตอนเนี้ยอายุญี่ปุ่นสามปีสี่ปีแล้วพอมีเพื่อนคนญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหม
ครับครับ
มีบ้างมี
อ่ามีบ้างใช่ไหมครับแล้วเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นคนนั้นยังไงอ่ะ เพราะว่าผมก็มีคนไทยอยู่ที่ญี่ปุ่นมาหลายคนนะแต่ว่าเกือบทุกคนบอกว่าแบบว่าเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นมันยาก มันก็เลยอยากรู้ว่าวิธีการเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่น ยังไง มีพอมีวิธีอะไรนี่ไหม
โอ้โหมี
โอ้หัวเราะเลย
มีวิธีนี่โอ้เกาหัวเลย
<laughs> หัวเราะเลย
คือ เหตุผลที่มีเพื่อนญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่า
<laughs> อ่าฮะ
เขาแบบว่าเขามาอยู่คอร์สอินเตอร์เดียวกับเราอะ
อ่า
หรือไม่ก็จะแบบรู้ต่อจากเพื่อนคนญี่ปุ่นที่แบบว่ามาเรียนคอร์สอินเตอร์กับเราเป็นเพื่อนของเขาอีกทีหนึ่งมารู้จักเนี่ย
อืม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 
ซึ่งพวกนั้นทุกคนอ่ะก็จะเป็นเพื่อนที่แบบว่าเคยไปแบบอเมริกาเคยไปต่างประเทศมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเออเหมือนเป็นอะไรไม่รู้แบบออกนอกญี่ปุ่นกลับมาปุ๊บคือเฮฮาเลยแบบว่า
อ๋อ เออ เออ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 
say hi to แบบ ทุกคนอะไรอย่างงี้
ใช่ส่วนใหญ่แบบเพื่อนญี่ปุ่นจะเป็นคนที่แบบสนใจภาษาอังกฤษอยากฝึกภาษาอังกฤษหรือแบบสนใจ
อืม
culture แบบนอกที่นอกจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
อืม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 
คนญี่ปุ่นพวกแนวนั้นมากกว่าใช่
อ
ครับซึ่งแต่ถ้าเกิดพูดญี่ปุ่นได้มันก็มีวิธีหาเพื่อนอย่างเช่นเข้าคลับเข้าแบบชมรมอะไรพวกนั้น
ืม อ๋อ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 
ใช่ใช่แต่คือหลักๆปัญหาก็ปัญคือภาษาใช่ครับ
ภาษาเนาะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องคลับ เคยคิดอย่างนี้ว่าเข้าไปในจอยคลับแล้วแบบว่าเอ้ยได้เพื่อนเว้ยอ่ะเราก็แบบเราชอบตีแบดเนี่ยเราก็เราก็เข้าไป
อืมอืมอืม
อ๋อ
เข้าเข้าไปตีแบดปุ๊บเขาก็แบบเอ้ย say hi ตอนแรกนะ say hi แบบ
อืมอืม
โอ้เหมือนเหมือนซีขึ้นมาเฉยเลยตกใจแบบว้าวโอ้คนญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเหมือนที่แบบว่าเราคิดใช่ไหมตีไปสักพักหนึ่งแล้วพอ
อืมอืม
พอแบบตีจบปุ๊บเขาก็เขาก็ถามเราแบบว่า step เบื้องต้นอะชื่ออะไรมาจากไหนแล้วพอตอบไปพอตอบว่ามาจากไทยปุ๊บเขาก็แบบตกใจกันหมดเลยแบบโอ้
อืมอืมอืม
อืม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 
ทุกครั้งเลยก็
อืม
มัน สมเองก็สงสัยนะว่ามันน่าตกใจตรงไหนวะ
อืมอืม
<laughs> มาจากไทย
<laughs>
ใช่
เออแต่ว่าอ๋อก็ไม่เป็นไรก็คุยคุยกันไปแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะมีมันจะมี
เออ
limit ที่เรามองไม่เห็นครับ
อืม
กดก็คือแบบพอถามไปปุ๊บชื่ออายุแล้วก็เรียนอะไรปุ๊บแล้วก็แบบอ๋อแล้วก็ชอบทำ
อืมอืมอืม
hobby อะไรพอสี่หัวข้อนี้จบปุ๊บ
อืม
เขาจะไปคุยอะไรกับเราต่อรอเลยแบบ
อืมอืมเออเข้าใจเข้าใจใช่
แต่ว่า พอเหมือนแม่งหลังจากนั้นก็แค่เล่นตีแบดไปแล้วก็แบบ
อืม
อืม
แล้วก็แบบชมกันว่าโอ้ตีเก่งนะครับแล้วก็แล้วก็เจอกันอาทิตย์หน้าแล้วก็
อืม
bye bye
อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็ ก็ผมก็แบบเหมือนอยู่เหมือนนอกคอกอะไรเงี้ย
อืมอืม
โอ้ย
ก็เลยแบบ เออก็ก็เลยรู้สึกแบบว่าเออยังไงดีนะก็ไม่ไม่ได้จอยแล้ว
พูดว่ายังไงดีวะพูดว่าคนญี่ปุ่นมันเย็นจ้าเหรอ <laughs> เรียกอะไรดีวะ
ก็ก็ไม่คืออันนี้ต้องยอมรับเลยว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นความผิดผม
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
ที่ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้
ใช่
อ๋
แล้ว
ใช่เหตุ
อยู่ประเทศนี้
อ
เข้าใจเข้าใจใช่
ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ยอมรับแล้วครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งก็น้อยใจ
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
น้อยใจน้อยใจ
ใช่ก็คือแนะนำทุกคนถ้าเกิดใครอยากมาญี่ปุ่นแล้วมีเพื่อนหาเพื่อนญี่ปุ่นได้คือสำคัญมากๆต้องพูดญี่ปุ่นให้ได้
เรียนให้จบ
อ๋อ
เอ็น หนึ่ง เรียนให้จบ เอ็น หนึ่งขอร้อง
<laughs> เอ็น หนึ่ง
เอ็น หนึ่ง ไปเลย
เอาทำได้ไหมตอนนี้มี N ไหม
อ่าตอนนี้
เจ แอล พี ที
ผมจะสอบ เอ็น สองเดือน December แล้วก็อีกอีกประมาณเดือนครึ่ง
อ๋อเอ็นสอง อ๋อ สู้สู้
ขอบคุณครับ
สู้สู้
ครับ
ไม่ไม่เคยสอบเลยแต่
ไม่เคยสอบเลยใช่ไหมอ๋อ
แต่เดาว่าแบบน่าจะแบบเกือบไปถึง เอ็น สาม อะน่าจะเอออยู่ระหว่าง
อ๋ออาจจะเก่งกว่านั้นแหละอยู่สี่ปีแล้ว
โอ้
<laughs> กินอาหารญี่ปุ่นอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมซาชิมิซูชิอะไรเนี่ย
อ๋อไม่มีปัญหาใช่
ไม่มีปัญหา
บอกเลยว่า
ชอบ
เออ
ผมเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นตั้งแต่อยู่ไทย แต่ทุกคนจะรู้นะครับว่าเอ่อบุฟเฟ่ซูชิแบบซาชิมิห้าร้อยหกร้อยเนี่ย
อ่า
เป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ทั่วกรุงเทพมากครับผมอยู่กรุงเทพเนี่ย
อืม
ก็
อ่า
แบบทุกเกือบแบบตอนม.ปลายเนี่ยจะนัดกับเพื่อนนะแบบทุกวันศุกร์
อืม
เราจะเราจะเรียกกันว่าซูชิ Friday แล้วก็ไปกินไปกินอาหารญี่ปุ่นไปกิน
ซูชิ Friday
<laughs>
อะไรแบบบุฟเฟ่แบบรัวๆเลยนะครับตอนนั้นก็น้ำหนักขึ้นรัวๆไม่แนะนำให้ทุกคนทำตาม แต่ว่านั่นแหละผมชอบอาหารญี่ปุ่นมากอยู่ที่นี่ผมก็กินอย่างไม่มีปัญหาแต่ว่า บางทีก็ต้อง นะแบบว่าซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวเองเพราะว่า
อืมอืม
อืม
ซื้อกินข้างนอกทุกวันทุกมื้อ
อืมอืมอืม
ทั้งเดือนเนี่ยมัน
เออ
มันค่อนข้างเจ็บ
ใช่
มัน
อืมอืม
เสียเงินเยอะเนาะ
แบบเสียเงินเยอะ
ใช่
เออ
ใช่
ใช่
จริงจริงจริง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดทำกับข้าวเองที่บ้านเนี่ยตัดไปได้ถ้าทำเก่งๆเลยนะหนึ่งในสี่ใช่ไหมพี่
อืม
แบบถ้ากินข้างนอกทุกวันเนี่ยตีราวๆหกหมื่นเยนแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
อืม
ทำกินเองที่บ้านทุกวันเนี่ยอาจจะสองหมื่น
โอ
อืมอืมอืม
้
อ่า
อืม
นะ
เฮ้ยเรื่องนั้นอยากจะถามค่าใช้จ่ายในการอยู่ที่ญี่ปุ่น
อืม
ค่าพักค่าอาหารค่านู่นนี่เนี่ย
อ๋อครับ
เทระดอนประมาณเท่าไหร่ทำได้ปะ
ได้
จำได้ปะ
ได้ได้
โอเคงั้นก็ค่าพักก่อนดีกว่า